อืม
เป็นเจ้าของรีสอร์ทนางเงือก
ไม่เราฉันไม่ได้เป็นนางเงือกหรอ
ไม่ได้เป็น
แล้วทำไมฉันฉันเป็นแวมไพร์
เธอเป็นนักดำน้ำเป็นนักดำเป็นแวมไพร์กลัวน้ำนะ
ไม่ฉันจะเป็นไม่ฉันเป็นแวมไพร์เป็นนางเงือก แล้วฉันก็จะไปกินเลือดเธอแต่ว่ากินไม่ได้เพราะว่าเป็นเลือดนางเงือก
เพราะว่าเลือดใช่นางเงือกไม่มีเลือดนะ
เออ
นางเงือกไม่มีเลือด
นางเงือกเลือดเป็นสีเขียว
ใช่ เขียวมิ้นท์ ตัวก็เลยซีด
ตอนนี้หนูมีประมาณสิบบทแล้วลูก
แพมเป็นประธานบริษัทเอาผมเป็นเด็กฝึกงาน
อันนี้เคยเสนอแล้วว่าเราจะไปถ่ายที่ที่
ที่จ
ที่จีนเพราะว่าจะไปถ่ายที่ตึกเทนเซ็นแต่ว่าเขาก็งงอยู่ว่าทำไมถึงขอไปถ่ายที่ตึกเทนเซ็นเลยเพราะว่าที่กรุงเทพก็มีเทนเซ็นเหมือนกัน
ีน เซนเซน เพราะเราอยากไปเที่ยวไง
อันนี้เอาแนวตั้งใช่ไหม
อุ้ย
เอาเดี๋ยวตั้งค่ะ
เอาเป็นแนวตั้ง
เพราะว่าเห็นมอเตอร์ไซค์
มันจะครอปไปเยอะนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
มัน
อุ้ยสวย
ใช่
จะเป็นอย่างเงี้ย
เลยสวยเลยสวยเลย
ใช่กะจะครอป
แป๊บนึงนะ
เอาไปทางห่วงนิดนึงได้ไหมหรอเอา
เอาประมาณไหน
เอาไปทางหงไหม
ไปทางห่วงไหม เอาไปทางห่วง
แบบนี้
เอาไปทางหงอีกไหม นี่ไหม อืมขอบคุณค่ะ
ประมาณนี้
ได้ค่ะ
เอ นี่แหละสปอย แหวนแม่
ขอบคุณค่ะ อ๋อ ตอนนั้นที่เราบอกว่าเราอยากไปถ่ายที่จีนเราก็เลยบอกพี่ๆว่าก็เลยบอกบีว่าขอไปถ่ายที่ตึกเทนเซ็นแล้วก็คนหนึงเป็นเจ้าของประธานบริษัทอีกคนหนึงเป็นเด็กฝึกงาน
อยากถ่ายไม่อยากถ่ายอยากถ่ายเนี่ยอยากมีพลังพิเศษอะ ที่จีนอะ
อ๋อกำลังภายในเหรอ
เออ
อันนี้เอาเป็นในฝันไหม ในฝันของแวมไพร์อีกทีนึง
ก็ได้นะ
อืม
นี่เป็นแวมไพร์ไวๆแบบชอบฝันอะไรอย่างเงี้ยแล้วฝันว่ามีกำลังภายใน
เสร็จแล้ว
บอกรู้แล้วว่าทำไมผู้ใหญ่ถึงบอกว่าเราดูเด็ก
แล้วแล้วต้นต้นกำเนิดอะอยู่ที่
เพราะเราไปเรื่อย
อเมริกา
เสร็จแล้ว
อ๋อ
สวย
ดูนะ
ตอนนี้ก็ดูผ่านแววตาเด็กๆเอานะ
จริงๆเลยอะ ไม่เห็นตาเห็นแต่ปากตอนนี้
ชอบอันเนี้ย
แก้อะไรปะ
ไม่แก่
ไม่แก ชอบ
เดี๋ยวเอา Photoshop ตุกออก
ชอบอยากไม่อยากเอาอยากเอารูปที่บอกเป็นเป็นรูปแรกอะ อันเนี้ย
สวยคู่อันนี้ก็สวย
อันนี้ก็สวย
ลดอะไรไหมลดสดลดอะไรไหมหรือว่าสดแล้วชอบสิ
เอ้ยทำเอาสิเอาผมดำมาได้ปะหรือว่าจะเอาไปให้พี่กี้ทำ
ไม่อันนี้เดี๋ยวพี่ต้าต้องไป retouch อะไรอีกไหมคะ
เอานี่พวก
อ๋อใช่เดี๋ยวต้องไป retouch อะไรอีก
ใช่ใช่ใช่ สีโอเคยังถ้าสีโอเค
อ๋อสีโอ
สีสีโอ
แล้ว
เค
เคแล้ว
เราเดี๋ยวไป retouch ให้
อันนี้หรืออันนี้ดีอันไหนคนจะไลค์
สีโอเค อันนี้
อ่ะ
อันนี้เชื่อฉันอันนี้คนไร
ชอบมันแนวนอนเมื่อกี้
ใช่แล้วเนาะ
ผมก็ชอบแนวนอน
พี่ข้าวเลือก
เอานั่นไหนจ๊ะ
แต่ว่าผมได้หมด
ไหนลูกสาว
พี่ข้าวเลือก
สองรูป
ไม่ไม่ไม่ เอามานี่
รูปนี้กับรูปไหนลูกกับ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเทียบให้ดู
รูปเมื่อกี้ป่ะ
ไม่แต่รู้สึกว่า ในไอจีรูปแนวตั้งคนไลค์เยอะกว่ารูปแนวนอนหรือเปล่าหรือไม่เกี่ยว
ชอบของผมแนวนอน
จริงเหรอ ทุกคนรูปแนวตั้งหรือแนวนอน ทุกทุกคนคอนเทนต์ที่เราถ่ายอยากให้ลงเป็นรูปแนวตั้งหรือแนวนอนในไอจี
แน่นอนปะ
ผมก็ชอบแนวนอนพี่ข้าวชอบ
หรอ ก็ได้ก็ได้
แน่นอนสวย
ก็ได้ก็ได้ แต่รูปนี้จะต้องทำเป็นยังไงอะ
อันไหน
ถ้าเป็นแนวนอนอะ
มันก็จะ crop เหลือประมาณเท่านี้ป่ะ
อ๋อ rotate
rotate หรอ
อ๋อนอน
ใช่แล้วรูปนี้จะมันจะกลายเป็น rotate ไง
หรือว่าถ้าลองอันนี้เป็น ตั้งได้ไหมคะ
ทำยังไง
จะสวยปะ
คืออันเนี้ยมันสวยด้วยวิวด้วยอะ
ใช่เออผมว่ามันสวยสวยด้วยวิว
element มันจะหายใช่ มันจะ element มันจะหาย
ใช่ ได้หมด
แต่เราจะ rotate หลายรูปเลยอะถ้างั้นอะ
ใช่เพราะหลายรูปมันเป็นรูปแนวตั้งไง
ไม่ทำอย่างเงี้ยได้แบบหมายถึงว่า สู้นะ มันจะเป็น feel แบบนี้เป็น
ลงหมดเลยค่ะพูดถึงรูปปกอยู่อ่ะ รูปปกมันควรจะจึ้งที่สุดใช่ไหม
ถ้าสมมติว่า
ใช่เราลงรูปทั้งแนวตั้งแนวนอนเลยแต่หมายถึงว่าเราเลือกรูปปกว่าแบบ
แนวนอน
อุ้ย
โอ้ย หืม
ไปทำอย่างนี้ได้
อ๋อเป็นอย่างนี้แล้วก็แบบอีกรูปหนึ่งตรงนี้
ถ้าเป็นแนวตั้ง
เหรอ
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
หรือว่า
เดี๋ยว Photoshop ให้ก่อนแล้วกัน
เออโอเคแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
ไป คุย
ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้แนวตั้งหรือแนวนอน
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปนั่งเดินกับวันเนี่ยตั้งแนวนอน ฝากด้วยนะคะคืนนี้แล้วก็มีปั่นแท็กด้วยทุกคน เราจะมาสู้กับ วี ที วี อีกรอบหนึ่งในการเอาเทปแก
รอบที่สี่แล้ววะ
รอบที่สี่ละ
เขาให้อีกรอบเหรอ
วันนี้ด้วยเหรอคะ
ไม่รู้อะแต่ไม่รู้กัน
วันนี้ยังไม่ปะ เขาล้มเลิกไปแล้วปะ
เราจะได้ดูไหม เพราะพี่ก็ไม่ได้ดูเหมือนกัน
ไม่แต่ว่าไม่มีแท็กมาปะ
โอเค bye bye ทุกคนเจอกันค่ะ
แต่มันมีเพลงนะ